และในช่วงมุมมองแห่งรักค่ะตอนนี้ค่ะแม่เข้ามาอยู่ในบ้านใหญ่โตหลังนี้แล้วแม่ อยากจะทำตัวตามสบายเหมือนบ้านตัวเองนะคะแต่เจ้าของบ้านเขานั่งอยู่ข้างเราแล้วค่ะวันนี้มีสมาชิก2คนค่ะอยู่ในบ้านก็เลยจับมาพูดคุยกันนะคะเจ้าบ้านค่ะเขาบอกคนนี้ใหญ่ที่สุดในบ้านเรื่องเล็กๆไม่ต้องตัดสินใจตัดสินใจแต่เรื่องใหญ่ๆและมีแต่เรื่องใหญ่ๆให้เธอตัดสินใจทั้งนั้นเลยค่ะนั่นก็คือคุณดารุณีกฤตบุญญาลัยและก็ลูกสาวคนโตค่ะคุณน้ำฝนนะคะวิรุฬกานต์กฤตบุญญาลัยค่ะสวัสดีค่ะ ตกลงบ้านหลังนี้ใครใหญ่สุดบ้านในบ้านคะ
ต้องให้ฝนตอบอีก
อ้าวเห็นไหมคุณแม่
<laughs> คือจริงๆไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดนะคะ
ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
เอาเป็นว่าตลอดเวลาพี่ดาแต่งงานมา31ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็เป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ยมักจะคิดอยู่เสมอเลยค่ะว่าเรากำลังทำอะไรเราควรจะไปทางไหนเราควรจะวางแผนอะไรยังไงบ้างคือ
ค่ะ
อยู่อย่างเป็นธรรมชาติแต่ในความเป็นธรรมชาตินั้นน่ะเราก็ต้องมีการวางแผนนิดนึงว่า เราจะอยู่กันยังไงที่จะต้องทำการที่จะทำให้ครอบครัวหนึ่งอบอุ่นเนี่ยนะคะมันก็คงจะไม่ใช่ประมาณว่าเลี้ยงลูกมีข้าวให้ลูกกิน
ค่ะ ค่ะ
ส่งลูกไปโรงเรียนกลับมาบ้านก็ดูแลเรื่องเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยจบไม่ใช่
ค่ะ อันนั้นคือเรื่องภายนอก
คือ ใช่ค่ะคือมันต้องดูแลอะไรใกล้ชิดมากกว่าตรงนั้น
ค่ะ
ทางด้านจิตใจทางด้านการเอาใจใส่อะไรต่างๆเราเป็นคนที่ทำให้เขามาตั้งแต่เด็กๆทำให้เขาซึมซับแม้กระทั่งตัวคุณพ่อเองก็พี่ดาก็จะทำตัวประมาณว่าบอกผู้หญิงทุกคนเลยค่ะว่า
ค่ะ
ถ้าคุณคิดจะแต่งงานคุณต้องทำยังไงให้เขาติดคุณแบบว่าติดคุณแบบขาดคุณไม่ได้นั่นแหละคุณถึงจะอยู่อย่างมีความสุขได้
โอ้โห เอาสิตอนนี้ผู้หญิงทุกคนอยากรู้แล้วเราเห็นภาพนะภาพแบบว่าอย่างเช่นไปเมืองนอกไปอยู่ที่ไหนก็ตามคือไม่ใช่ตอนเป็นหนุ่มๆสาวๆนะคะคือตอนมีลูกโตกันแล้วเนี่ยคุณพ่อบ้านก็ยังกอดยังแนบยังชิดทำยังไงอะคะคุณนาคะ
ค่ะ ค่ะ นั่นนะคะ ก็คือว่าที่บอกว่าเป็นตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นคำตอบที่บอกว่าลูกบอกว่าเรานี่ใหญ่ที่สุดในบ้านก็ตรงที่ว่า ในเมื่อเราทำทุกอย่างให้กับเขาเนี่ย
ค่ะ
ความรักทั้งหมดก็เลยมาหล่นตูมอยู่ที่เราหมดเลยคนเดียวไม่ว่าคุณพ่อหรือคุณลูกก็เลยยกให้การตัดสินใจ
ค่ะ
เด็ดขาดคือทุกคนจะตัดสินใจอะไรว่ายังไงก็ตามแต่ถามคุณแม่นิดนึงถ้าคุณแม่ว่าอะไรก็ว่ากันตามนั้น
ว่าตามนั้น
แบบ CEO คุณแม่ CEO
CEO
แบบเบ็ดเสร็จทำให้ทุกอย่าง
นะ บ้านนี้นะ เรื่องเล็กๆไม่ค่อยมีอะไรให้ตัดสินใจอะค่ะมีแต่เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแหมแล้วทำอะไรบ้างอย่างพี่น้ำฝนคุณแม่ทำอะไรให้บ้างตั้งแต่แบบเด็กๆขึ้นมาเลย
โอ้โห คุณแม่นี่ต้องเรียกว่าเป็น ทำทุกอย่างได้นะครับไม่ทราบว่าเพราะอะไรแม่เนี่ยจะทำได้ทุกอย่างบางทีเป็นช่างด้วยบางทีเป็นนายช่างบางทีเป็นอะไร
ค่ะ เป็นช่างทำอะไรคะ
คือซ่อมอะไรก็ทำได้
ในบ้านเนี่ยเนาะ
อ๋อแต่ไม่ต้องถึงขั้นหนักๆพวกฮาร์ดแวร์คงไม่ใช่แต่หมายความว่าคือปกติเนี่ยฝนจะมีความคิดอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่จนอายุเนี่ยเท่านี้นะคะว่าแม่นี่บอกอะไรทำได้ทุกเรื่องจริงคือจนทำให้เรารู้สึกเหมือนกันว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มนุษย์ทำไม่ได้เพราะว่าแม่ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ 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 ที่แม่ทำ อ๋อ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยโอ้โห3คนเติบโตมาใกล้ๆใกล้เคียงกันเลยมีจิตวิทยามีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงอะคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็คือ จะปรับสอนเขามาเนี่ยนะคะตามวัยเขา
ค่ะ
ให้ข้อมูลคือจะใช้คำว่าสอนเนี่ยจะไม่เน้นคำนี้นะคะคือไม่ใช้คำว่าสอนลูกแต่จะเป็นประมาณเรื่องเล่าให้ฟัง
อืม
เรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องโน้น
คือนั่งคุยกันอยู่ดีๆ
ทานข้าวเย็นด้วยกันทั้งครอบครัว
อ๋อ ค่ะ
ก็จะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ทุกเรื่องที่คุยเนี่ยก็ ไม่คิดเลยนะคะคือใจเราเนี่ยก็คิดว่าเราพูดไปเนี่ยเราต้องการให้เขาซึมซับ
ค่ะ
แต่มาดีใจก็คือมาเมื่อเขาโตเท่านี้แล้วอะค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขาปฏิบัติออกมานะคะแล้วเขาพูดออกมานะว่า วันนั้นแม่พูดว่าอย่างนี้วันนี้แม่พูดว่าอย่างนั้น
อืม
แล้วเขาเอาไปปรับใช้ในชีวิตเขา
ค่ะค่ะ
นั่นคือความดีใจมากๆที่ว่า
อืม
สิ่งที่เราต้องการให้เขาซึมซับเนี่ยเขาได้ไปจริงๆแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเลี้ยงลูก3คนนี้เลี้ยงได้อย่างใจ
มันได้ผล อืม ค่ะ
ไม่เคยลำบากใจกับลูกเลย
ค่ะ
ว่าในความเป็นผู้หญิงคนหนึ่งของลูกทั้งสองคนหรือความเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไปห่วงไหมเรื่องติดยาเรื่องอะไรแต่ไม่ไรไม่มีเลย
ค่ะ
3คนคือมาถึงวันนี้เนี่ยก็นั่งมองด้วยความดีใจ
ค่ะแหมได้ดั่งใจอย่างเช่นว่าคุณแม่เป็นอย่างนี้ไหมเวลามีปัญหาอะไรมาปรึกษาไหม
ค่ะมากกว่าค่ะ
อ๋อตลอดเวลาค่ะ
ตลอดเลยทุกเรื่องเลย
ฝนกับแม่เนี่ยคุยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะฝนเป็นคนโตพอเป็นคนโตปุ๊บเนี่ยก็บางทีก็ช่วยดูแลน้องแทนแม่เยอะจนบางทีอาจจะบางทีไม่ค่อยกินกับน้องเท่าไหร่น้องเขาสองคนเขาจะรักกันเขาจะไม่ค่อยอินกับเรา
ค่ะ อ๋อเห็นอ๋อทำเป็นแม่เหรอทำเป็นแม่อีกคนเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
บางทีแบบบางทีจัดการแทนแม่ก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็เลยอาจจะทำให้เหมือนลักษณะเป็นเพื่อนกันมาก
อ่า ค่ะ อืมอืม
มีเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแม่นะ
ค่ะ
แล้ว
ใช่
เป็น
ก็มีอะไร
ไหม
เพื่อนกันค่ะ
ปรึกษาอย่างเล่นละครจะรับงานอะไรอย่างนี้ต้องปรึกษาฝน
อ๋อ อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวตัวจริงอ่า
ใช่
ก็บางทีคุยกับลูกลูกก็จะบอกเอ้ยแม่อันนี้
ค่ะ
แม่รับได้นะเพราะว่าโอเคนะลูกของแม่เนี่ยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ลูกของแม่ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้นะถ้าอย่างเงี้ยแม่ต้องไม่เล่นนะอะไรเงี้ยก็จะคุยกัน
ค่ะ โอ้ดีเป็นคนสกรีนงานให้แม่ด้วย
อะไรอย่าง
ค่ะ
เอาแล้วสมมตินี่ไม่ใช่สมมติเรื่องจริงเลยกำลังจะลงการเมืองอย่างเงี้ย
เงี้ย
ค่ะ
ปรึกษาคุณแม่ไหมคะ
ก็ปรึกษาคือคุณแม่เนี่ยทราบใจเรามาตั้งแต่ต้นคือปกติเหมือนที่คุณแม่บอกว่าเรามักจะทานข้าวกันแล้วก็คุยกันทุกเย็นใช่ไหมคะคุณแม่ก็คงรู้ว่าเรามีเจตนายังไงแล้วฝนก็ชอบการเมืองตั้งแต่อายุสัก14ได้ที่ค่อนข้างมั่นใจตัวเองว่า
ค่ะ อืม
เราต้องทำสักวัน
ค่ะ
แต่ก็วันที่ตั้งใจจริงๆก็มาบอกเหมือนกัน
ค่ะ
ก็สนับสนุนอย่างเดียวอยู่แล้วคุณแม่นี่สนับสนุนทุกเรื่องจริง
เห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นศูนย์กลางของบ้านคุณพ่อก็ติดคุณลูกก็ติดมีอะไรก็ต้องมาพูดคุยกันมันมีอะไรมาแบบว่าเอ๊ะยืนยันไหมว่าบ้านเนี้ยเนี่ยแม่เนี่ยใหญ่สุดทุกคนต้องแบบจุดศูนย์กลางนี่อยู่ที่แม่เลย
ฝนต้อง
คือ
ถามลูก
ฝนคิดว่าการที่อยู่ดีๆว่าจะมาคิดว่าคุณแม่เป็นศูนย์กลางอะไรเนี่ยฝนคิดว่ามันคงเป็นลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
ซึมซับมาเรื่อยตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเราก็มองเห็นว่าอย่างคุณพ่อเนี่ยเขาจะให้เกียรติแม่มาก
อืม
มากมากถึงมากที่สุดเขาจะคิดถึงแม่
เขาจะทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ยกตัวอย่าง
พ่อไม่อยู่ก็เมาพ่อกันเลยแล้วกันเนาะ
โอเค
ทำอะไรบ้าง
คือเอาเป็นว่าทุกวันนี้ยังทำอะไรอยู่นะก็
ค่ะ
คือทำเหมือนเดิมรักแม่นะฝนมีความรู้สึกว่าเขาก็รักแม่มากขึ้นด้วยซ้ำทุกวันไม่ใช่ว่าจะรักมั่นคงเฉยๆนะ
อืม วันหนึ่งเขาโทรมา
โอ้โหเขาโทรแบบเหมือนว่างงานแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนยุ่งงานมากแต่เขาก็ยังจะต้องโทรหาแม่สัก
เหรอ
5-6 ครั้งฝนอีกสัก3ครั้ง
เหรอ เหรอ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆอีก
โทร
แล้วก็น้องๆอีกนะ
5-6 ครั้งนี่คุยทานด้วยเราก็จะถามเยอะเกินไปแต่ก็อยากรู้นะ
โอ้โห
ฮะ
ว่าเขาโทรว่ายังไงบ้างคะ
โทรมาแค่คุยสองสามคำ
ทานข้าวยังทำอะไรอยู่
ทานข้าวหรือยังเธอไปไหนเธอทำอะไรอยู่
เออ
นี่พี่ตอนนี้พี่อยู่นี่นะพี่กำลังจะไปเล่นเทนนิสนะแล้วก็แค่นี้ก็วางละแล้วพอเล่นเทนนิสเสร็จก็โทรมาละเธออยู่ที่ไหนจะกลับบ้านไหมจะไปกินข้าวด้วยกันไหมหรืออะไรเงี้ยหรือแค่
ค่ะ เออ เออ อื ม
ถ้าเป็นช่วงบ่าย 3 โมงที่เราออกไปจากออฟฟิศปุ๊บสักชั่วโมงหนึ่ง เขาก็จะโทรละไปไหนอะ อะไรอย่างเงี้ยคือวันนึงคือบางทีเรากำลังนั่งอยู่ในร้านที่เรากำลังลองเสื้อหรืออะไรเงี้ย
เออจะเป็นอย่างนี้ ค่ะค่ะ
นะก็คนในร้านเขาก็จะหัวเราะว่าเพราะว่าถ้าทุกครั้งที่เราไปก็จะมีโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ยตามมา
แล้วจนไม่รู้จะมีอะไรอัปเดตอ่ะเพราะว่าโทรบางทีทุกชั่วโมงฝนจนฝนบอกพ่อฝนไม่มีอะไรอัปเดตเลยตอนนี้
อยู่ที่เดิมพ่ออยู่ที่เดิมทำอะไรเดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อยู่ที่เดิมยังไม่เสร็จ ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือคุณพ่อจะต้องมารอคุณแม่เขาจะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งถ้าสังเกตสีขาวๆวางอยู่หน้าประตู
ค่ะค่ะ อยู่หน้าบ้านอ๋อ
เดี๋ยวไปเห็นถ่ายได้เลยก็จะแบบว่านั่งอยู่ข้างในก่อนแต่เขาได้ยินสมมุติว่าเขาจะโทรทุกเวลาอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็จะบอกว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ละ
ค่ะค่ะ ใกล้ละใกล้ละ
เอาละ ไปรอรับเขาจะเดินออกไปรอรับแต่ช่วงหลังเนี่ยเขาก็จะกะเวลานานหน่อยเพราะว่าแม่บอกสมมติบอกอยู่อโศกความหมายคือยังลองชุดอยู่
อ๋อ อ๋อแม่มีบอกเวลาอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
<laughs> แล้วบอก แล้วก็เขาที่จะเลทไปนิดนึงอะไรเงี้ยพ่อก็ชักเออโศกอโศกก็อีกสัก 20 นาที
อ๋อ ทำไมยังไม่มาสักทีเออ
ยังไม่มาสักที
เออเออเออ
เขาก็จะประมาณคือแต่พอถ้ารถถึงหน้าประตูบ้านเนี่ยคนก็จะบีบแตร
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้เด็กในบ้านเนี่ยมาช่วย
ขนของลง
คนของ
ขนของลงนะคะเพราะฉะนั้นพอเขาได้ยินเสียงบีบแตรเขาก็ได้ยินเสียงแตรเขาจะรู้ว่ารถคันไหน
ไป ค่ะ
คือถ้ารู้ว่าพี่ดามาเนี่ยเขาก็จะออกไปคอยรับ
อ๋อ โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
จะเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็บางทีออกไปก็ไม่ใช่ว่าไปคอยดาไปไหนมาไปจับไปจูงเราเปล่าค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้วก็นั่งมอง
อืม
แล้วก็ยิ้ม
นะภรรยาเรายังสวยเหมือนเดิม
อยู่คนเดียว มาแล้ว <laughs> จะประมาณว่ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชื่นชมลูกมา เออ เออ
แล้วก็โอเคไม่เหงาละเดี๋ยวก็จะมีคนนั่งคุยด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
พี่รักเจ้ายิ่งกว่าปลารักน้ำกินนอนรักทำไม่ล้ำพี่รักเจ้า คุณชรห่วงงามะลึคาห่วงเขา ยังไม่เท่าพี่ห่วงนงเยาพี่ห่วงเจ้ากว่าดวงฤทัย
โอ้โห พ่อ ข้าง
ลูกได้บ้างไหม
ได้ไม่ได้ค่ะ
ลูก ใช่ไหมเขา
คือ
บอกสิว่าเขาติดแม่มากกว่าลูก
ให้แม่คนเดียวนะ
พ่อฝนนี่ชัดเจนมากคือรักลูกมากอันนี้แน่นอนแต่ตั้งแต่ฝนเด็กๆเนี่ยไม่เคยได้นอนกับแม่แล้วนี่พูดจริงๆเลยคือพ่อจะต้องอยู่กับแม่อย่างเวลาไปต่างประเทศ
ค่ะค่ะ ขนาดลูกก็ยังไม่ได้เลยเหรอโอ้โห
ไม่ได้ลูก 3คนอยู่ด้วยกันแม่กับพ่ออยู่ด้วยกันจนเราก็จะเข้าใจว่าพ่อก็ต้องอยู่กับแม่ก็เขาเป็นแฟนกันก็ต้องอยู่ด้วยกันจะมีความเข้าใจแบบนี้ลูกก็อยู่ด้วยกันไป
ค่ะ
ลูกไม่เคยเรียกร้องว่าแม่ต้องไปกกนอน
โกกไม่จ้อง
อ๋อเพราะว่าพ่อเรียกร้องมากกว่า
ใช่ พ่อนี่ไม่ได้คือก็จนมีความเข้าใจอย่างเงี้ยว่าอยู่กันเป็นส่วนๆเราสามพี่น้องพอโตมาก็เราก็ต่างคนต่างอยู่แต่ว่าเราก็จะอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
คุยกันทุกวันโทรศัพท์คุยกันกินทานข้าวด้วยกันทุกเย็นแต่พ่อกับแม่ต้องอยู่ด้วยกัน
อืม โอ้ขาดกันไม่ได้เลยนะเนี่ยแหละดูความเป็นจุดศูนย์กลางของบ้านนี้นะจุดศูนย์รวมของบ้านนี้นี่ขาดผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เลยทีเดียว
โอ้ไม่ได้
จนลูกๆเนี่ยเขาทำสิ่งนี้ให้ค่ะ โล่อันนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะในชีวิตนะคะได้ตำแหน่งอะไรคะเนี่ย Family Manager of the Year 2001 มอบแด่คุณแม่ดารุณีกฤตบุญญาลัยเอ๊ะโล่นี้มอบกันตอนไหนคะ
มอบตอนพอดีห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะเขาจัดงานวันแม่แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ฝนเนี่ยทำของขวัญให้แม่คือซื้ออะไรให้แม่ก็จะไปโชว์อยู่อาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยฝนก็คิดซื้ออะไรก็แม่ก็มีหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ไหม
ไหนเลยเนี่ยฝนอยากทำโล่ให้แม่เพราะยังไง
ค่ะ
คิดว่าแม่คงไม่ได้แม่ดีเด่นแต่เราอยากให้แม่มากเพราะว่าคิดว่าแม่เนี่ยสมควรมากที่จะได้แม่ดีเด่นเพราะว่าฝนไม่ใช่ดารา
ทำไมอะทำไมแม่ไม่ได้แม่ดีเด่นนะ อ๋อส่วนใหญ่ให้ดาราใช่ไหม
แล้วก็แม่ก็ไม่ใช่ดาราอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นก็แม่ก็ไม่ได้ไปเล่นละครอะไรก็คิดว่าแต่อยากให้แม่จริงๆแล้วก็ชาตินี้แม่คงไม่ได้แม่ดีเด่นแน่นอนเพราะว่าเราไม่ใช่ดาราแน่นอนก็ทำให้แม่เองเพราะว่ารู้สึกชื่นชมอะไรเงี้ยตอนแรกกะว่าจะติดโบแดงแต่โบแดงก็ไม่ได้บรรยายอะไรก็เลยทำโล่แล้วก็จริงๆแล้วข้อความ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เขียนมานะ
formal มากนะจริงๆ
เนื่องจากแม่คุณแม่ดารุณีกฤตบุญญาลัยเป็นผู้ดูแลเอาใจใส่ลูกทั้ง3คนและคุณพ่อเป็นอย่างดีเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในบ้านในแม่ครอบครัวกฤตบุญญาลัยเป็นครอบครัวที่ปราศจากปัญหาทุกเหมือนข้อความสรรเสริญเลยนะ
ค่ะ
คุณแม่คะ ของรางวัลอะไรต่างๆได้โล่นี้มาแล้วเป็นไงคะ
โอ้โห
วันนั้นที่ได้นะน้ำหูน้ำตาไหลนะคะ
โอ้
โอ้ไหลมันก๊อกแตกเลยค่ะวันนั้นนะคะ
เอาจริงเหรอ
สัมภาษณ์อะไรไม่ได้คุณดารุณีคุณดารุณีคือดิฉัน
นี่
อยู่ตั้งนาน
นี่อย่าเมาแม่ตัวเองนะ คุณแม่เขาดีใจนะ
เขาดีใจมากเพราะเขาเขียนบอกว่าคำสุดท้ายนะที่ร้องไห้ก็เพราะเขาบอกว่า
คือ
เนี่ยค่ะอ่านสิคะ
นี่ คุณแม่ดารุณีคุณพ่อประกิตและลูกทั้ง3คนได้เกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันโดยมีคุณแม่ดารุณีเป็นผู้จัดการครอบครัวอ๋อขอให้เกิดเป็นอย่างนี้กันทุกชาติไป
ค่ะนี่ค่ะ
จากน้ำฝนน้ำพุน้ำนิ่ง
ค่ะและคุณพ่อเราก็เลยก๊อกแตกเลยค่ะวันนั้นร้องไห้มากแล้วก็ปลื้มมากเลยค่ะ
นะ ค่ะ
เพราะว่ามันมีค่าซะยิ่งกว่า ซื้ออะไรที่มีราคามันจะไม่มีความหมาย
ค่ะ เนี่ยแหละเอาละมาถึงคำถามนี้ค่ะมุมมองแห่งรักก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักลูกๆก็โตหมดแล้วเนี่ยนะอยู่ในวัยที่แหมก็ต้องมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้กันมากคุณแม่ดูแลเรื่องนี้ยังไงให้คำปรึกษาเรื่องนี้ยังไงอะคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วด้วยวัยของทั้ง3คนเนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มมีคนมาชอบหรือลูกชายไปชอบใครบ้างอะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เคยให้คำแนะนำอะไรลูกเลยนะคะ
เหรอทำไมพี่ไม่มีมาปรึกษาเลยเหรอ
เพราะว่า ต้องบอกว่าได้สอนเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อ
สมมุติว่าลูกสาว2คนอายุ12
ค่ะ
อันนี้เริ่มสอนสิ่งแรกก็คือ ไม่ไปค้างบ้านใคร
ค่ะ
เด็กผู้หญิงเนี่ย ควรจะนอนเป็นที่นะลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ขออนุญาตไปค้างบ้านเพื่อน
ค่ะ อืมอืม
การที่เขาจะเริ่มไปไหนมาไหนได้เนี่ยดูเหมือนเขาจะจบปริญญาตรีแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เขาโตเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะพอที่จะตัดสินใจทำอะไรละตรงนั้นเราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขา
อืม
ส่วนการสอนเรื่องความรักหรืออะไรก็ตามก็จะพูดให้เขาฟังว่าแม่เนี่ยนะตอนจะแต่งงานเนี่ยนะแม่เป็นคนที่บอกตัวเองเลยลูกว่าแม่จะรักครึ่งใจใช้สมองครึ่งหนึ่ง
โอ้
เพราะว่าคนเราเนี่ยนะจะเอาความรักอย่างเดียวเนี่ยความรักเนี่ยเคย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เรามองไม่เห็น
ค่ะค่ะ
วันหนึ่งรักแต่วันหนึ่งก็เลิกรักได้
เออ
แต่ว่าคนเราจะอยู่ด้วยกันได้เนี่ยมันต้องด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะรักใครสักคนเนี่ยต้องใช้สมองครึ่งหนึ่งแล้วก็ความรักมันก็ต้องมี
เออ
แต่ไม่ใช่หลับหูหลับตารักอย่างเดียวโดยที่อะไรนี่มันเป็นความเป็นไปไม่ได้เลยที่คนสองคนจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังจะดันทุรังที่จะไปอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วแม่เนี่ยจะทำอย่างนั้นแล้วก็เล่าให้ฟังว่าแม่จะคิดเลือกใครแม่จะเลือกคนเพราะอะไร1เป็นคนดี2มีการศึกษา3รักเรามากๆ4มาจากครอบครัวที่ดี
ค่ะ ค่ะ
5ถึงจะไปดูหน้าตาเขา
อ๋อหน้าตานี่อยู่รองๆเลย
อันดับสุดท้ายคือหน้าตาแต่อย่าขี้เหร่มากนะยิ้มเหมือนหลอกหยอกเหมือนขู่ก็ไม่เอานะฮะ
อ๋อ ไอ้ยิ้มมันหลอกหยอก
อันนั้นก็มากไปนะคะ
เดี๋ยวขอดูหน้าคุณพ่อก่อนเอ้ยคุณพ่อก็หล่อนะ
ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ฐานะนี่ไม่สนใจเลย
ค่ะ
เพราะถือว่าคนเราสองคนถ้ามีความรู้
ค่ะ
มีความรักเป็นพื้นฐาน จะมีพลังในการสร้างครอบครัวแล้วพลังอันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสร้างครอบครัวโดยสร้างฐานะที่จะทำให้ครอบครัวเป็นปึกแผ่นได้อย่างเช่นตัวของแม่เอง
อืม ค่ะ
สิ่งนี้ก็คือจะพูดปลูกฝังเข้ามาโดยไม่ใช่ไปสอนเขาว่าลูกจะเลือกคนอย่างนี้พูดว่าเราเนี่ยเราคิดของเราอย่างนี้
ค่ะ
จะบอกอย่างนั้น
ลูกก็ซึมซับไปเองแล้ววันหนึ่งก็อาจจะได้ใช้คำคุณแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช้มาตลอดจริงๆแล้ว
ไปคิดแล้วก็ ใช้มาตลอดนะพี่น้ำฝน
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ตกลงว่าขาดคุณแม่คนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยใช่ไหม
โอ้ไม่ได้ฝนว่ายากเลยเพราะว่ามันเหมือน อธิบายไม่ถูกมันเหมือนว่ามันเหมือนแม่เหล็กอะ
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีตัวแม่เนี่ยนะอันอื่นมันก็ไม่ดูดใช่ไหมคะ
กระจัดกระจายกันไป
กระจัดกระจายมันก็ไม่ดูดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนมันแม่เหล็กแล้วเราเป็นลูกเหล็ก
ค่ะ ค่ะ อ่า
ใช่ไหม
ดูดกันเข้ามา
ดูดกันเข้ามาทีนี้ก็ ก็คุณแม่นี่ก็เป็นคนที่ทำให้คือผมมีความรู้สึกว่าอย่างที่เรียนตอนแรกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ทุกๆอย่างในบ้านเนี่ยมันมีความสุขแล้วก็คุณแม่ก็จะรู้ว่าจะต้องทำอย่างนี้กับลูกอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าจะทำอย่างนี้กับคุณพ่อทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นศูนย์กลางทีนี้ถ้าไม่มีคุณแม่ผมก็เลยมองว่ามันจะยังไงยังไงอยู่นะใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่แหละค่ะบ้านกฤตบุญญาลัยนี้แหมเขามีความรักความอบอุ่นแล้วก็สนุกสนานกันเหลือเกิน
ค่ะ
แหมคุณพ่อไม่อยู่ก็โดนเมาส์กันไปนะคะแต่คุณพ่อน่ารักมากๆเลยเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอีกครอบครัวหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะทั้งคุณดาแล้วก็พี่น้ำฝนนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยในช่วงมุมมองแห่งรักในวันนี้ขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะ
ค่ะ